โอ้โห
ไม่มีแรงได้แล้ว
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดก่อน
เปลี่ยนสาม
เริ่มเลย
ขอเริ่มก่อนครับ
โอ้โหพี่ปีแล้วที่เป็น
ใครเขาสไลด์ไง
อ่า
เอาพี่ไม่บอกผมเห็นผมรู้ว่ายี่สิบ
แล้วมันแมนทีไง
เดี๋ยวผมจะ
เป็นมือสองใบครับผม
พี่เจชิงที่สามรอหรือว่า
ชิงเลยชิงเลย โอเคเริ่มไปลองแบบเอาเลยแซม แซมไหนได้แชมป์ก็ได้นะ
เฮ้ย
พูดจริงพูดจริง
พี่พี่แมนรออยู่นะ พี่แมนที่ใช่แล้ว
เฮ้ยจะเป็น
พี่แต่พี่แต่
ครับผม
พี่แต่พี่ตลาด
ตัวสอง
รู้ว่านี้มันทำอะไรได้อยู่
ตำราพิสดารขอเสนอ
ได้ให้โม้เหมือนตอนเจอคุณสอง
ชาร์จหนึ่ง แล้วก็ลงจีจี้สองโซ่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไม่มันมันมันเอามา
แปดพัน
เข้าเลยครับ
ไม่อาจจะไล่ไว้ก็ได้
โอ้ แปดพัน
ตอนที่ก่อนแต่ไม่
อ้าวกระโชกกระโชกไปแล้ว
เข้าเลย
อ่ะผ่านเลยผ่านเลย
จะรอรอ
เนี่ยเดี๋ยวจบไปนี่เดี๋ยวพี่จัดการเรื่องของรางวัลละ
ได้เอ่อบาส
ไปเร็วเหมือนกันนะ หาพี่
ไม่เป็นไรพี่จะไนเซล
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ก็ได้นั้นกล่องนี้ว่ะ ถ้าพี่แชมป์
ได้บิว
ถ้า บิวแจกไปแล้ว
แจกแล้วไม่ใช่
ไม่ไอไอกล่องไรกา
อ๋อโอเค
โอ้ไม่เจอพี่เจ
อ้าว
ไม่เจอเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เจอเลย
ร้านนี้เขาวัดกันอย่างนี้เลย
นี่ร้านนี้ลูก
วัดขนาดวัดเอาน้ำไหม
หมื่นครับ
เราว่าที่สุดเลย
แทงยังไงก็ออกเกียร์ชนะ
เฮ้ยอย่าถอนกำลังใจผมนะ
ได้เข้าได้เข้าได้เข้า
ได้เข้าได้เช็คไม่เข้า
เอาหลังไอ้เยอะเลย
อยากรู้จริงว่ากูไม่เคยรอดผ่านไหม
ผ่านครับ
อ่ะ
อันนี้เราวางพยาน
อันนี้แมว ไร
เราก็เราก็
ตีไปเถอะที่ไม่ตีเลยไม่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 เลื่อนลง
แต่ถ้าดูอาร์ตไรโหด
เท่าไหร่
จะเป็นอีกภาพ
อันนี้หมื่นเดียว
เดียวกันเดียว
มันเสียดายว่ะ
โอ้พี่
เสียดาย
ไม่เป็นก็แต่งแต่
อ๋อจริงจริงจริง
ก็แต่งแต่เกียร์
เราทำท่าไงเราเราโอเคเราดู
ทิ้งเทมเพลส ไลท์เกตสามสกิลเกตสองบาร์
บาร์เบอร์ซี
เทคแวนเอ่อ เปล่าแมวเดี๋ยว ตีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เอาแล้วสาม
ได้กี่โมงใช่ไหม
มันได้คอกับฮิตใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้เรื่อง
ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน
ก็เทคนิคเกียร์ที่เขาได้ตอบได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คอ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 
ลืมลืมลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะได้แค่นั้น สองสาม
ซีดเลยว่ะปล่อย
ยังไม่มีสักแดมเลย
เร็ว
ชิแวนพลัง
ที่พลังอะไร
เวนสอง
เร็ว
อ่ะหนึ่งบาสมาน้องเอาเกณฑ์หนึ่งมาได้
โอ้พระเจ้า
ไม่ทางศูนย์ไม่ไม่ไม่ได้
แวนครับ หมื่นแปด หนึ่งได
พี่ยืนสองหมื่นมันได้เข้าเนาะ
ใช่
อ่ะได้เข้ามาเลย
ไม่เจอ
อันนี้เขาเขามาเล่นเป็นหน้ามาหรือเปล่า
สองหมื่นสองหมื่นห้าบวกตัวเองไม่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 ได้กด
ไม่ได้กดจะเป็นสองหมื่น
สองหมื่น
สองสองห้า ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าแวนตี
อ่าสองหมื่นห้า เบิ้ลสามแยมปล่อยเลย
เดี๋ยวมันโดนแบบนี้มันปิดไม่ได้
โอเคครับ
นี่เขากลับมาได้ดีแพ้รอบแรกกลับมาได้
ผ่านเลย
เดี๋ยวนี้มันจะแพ้ได้ที่เร็วกว่า
แต่ถ้าแต่ผมเชียร์ยุทธนะครับ
ขอบคุณครับ
ใครๆก็เชียร์ยูทเขาเกลียดกูไอ้เหี้ยเกลียดเกียร์
ไม่แบบพี่เม้นแรกแทง
ผมเชียร์พี่เจ
อีโกโน่
ผมเชียร์พี่เจบอกแค่นั้นแหละ
เม้นแรกที่แทงอีโกโน่สองร้อย
โอโชเอวี
อ่ะอ่ะอันนี้โดนอะไรเนี่ย
อ่าได้
ไดคิ
นี่ใครแพ้ได้ใครแพ้ได้กระเทยไหมเนี่ย
ใครแพ้ได้เย็ดกระเทย
อ่า เกียร์มันโหดเกิน
ไอ้อะไรอยู่
วะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
หมันไส้เขามีคนหมันไส้เกียร์พี่
เออมันไส้เออเดี๋ยว
หวั่นใจเนี่ย
เดี๋ยวกูแชมป์พวกมึงคอยดูเดี๋ยว
ผม ผมไม่เชียร์เพราะผมอะไรนะ
ผมเดาไม่ถูกว่า
ผมไม่เชียร์เพราะผมเดาไม่ถูกใครจะชนะยุทธเท่านั้น
ครับ
ยุทธกูเห็นมีแต่ยุทธทั้งใจเดียวเลยค่ะอ่ะสไปก็สไป
ยุด ยุดตั้งใจ
เสร็จไกเดอร์อ่ะไปนอกไปที่เห็นดูเอากลับได้กองไปก่อน
เดี๋ยวยุทธ เหี้ย
ที่จะเล่นแบบไหนดี
ผ่านไปแล้วห้านาที ตกโอเวอร์ไปยุทธเทิร์นนี้
เล่นเบาๆดีกว่าพี่ว่าเล่นแบบไม่ต้องรีบแบบ
ถ้าผมตกโอเวอร์ได้ผมก็พยายามนะ
หมื่นห้าอะไรกันหมื่นห้า
พวกที่บินได้จงร่วงไปซะ
ตัวไหนดี อ๋อเข้าเลยครับ ฟอนต์
มึงไปทาง
คนเล่นใส่แว่นไหมครับ
ไม่ไม่ใส่ผมใส่คอนแทคเลนส์
แต่ผมเล่นเกียร์ตั้งแต่ G กับ V
เป็นวอตหมดได้ก็
หมดแล้วแหละ หมดแล้วดำหนึ่งไปอ่ะ
เออว่ะเป็นวอตหมดเลยเหรอ
ไม่ใส่สองอ่ะ ผมเลยคิดไม่ออกจะซื้อมาเล่นดีไหม
เอาเลยครับเอาเอาเลยเก่ง
เดี๋ยวน้องดูเดี๋ยวน้องดู
ผมเลยคิดไม่ออกว่าจะซื้อมาเล่นตัวไหนสามารถซื้อได้เลยนะครับอ่าลิงก์ปักตะกร้าไปแล้วครับ
ปักตะกร้า
ปาตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับสั่งซื้อได้เลย
เอาเอาไปเลย
ตัดสินใจซื้อได้เลยครับ
เท่าไหร่ครับ
สักครู่ครับเขาได้ปันหนึ่ง
หัวส่งฟรี
ทำนี้
เก็บโค้ดได้เลยนะครับ
สกิลแวนเหรอครับ ไทม์ลิฟ
ใช่ครับ
ใช่ครับมันเป็นเทคเอเกซี
คนนี้บวกห้าพันบวกห้าพัน อ่าแวนสามสาม สามสามสี่หนึ่งเดี๋ยวนะ
สี่หนึ่ง
เก็บของเอาเก็บของได้
อยากรู้จริงว่าใครเป็นคนแทงยุทธเนี่ยใครเป็นคนเมน
สี่หนึ่งสามใด
พี่อยากรู้
สี่หนึ่งผมยืนสองสาม
เรายืนสองสาม ขอสองหมื่นเพื่อหนึ่งใด
อันนี้ตกทิกใช่ไหมพี่
ใช่
เอาไปสองเท่าไหร่แล้ว
อันนี้มันเป็นห้าสาม
เป็นห้าห้าสาม
ห้าสาม
สี่หนึ่งห้าสามสองใด
ตอนไหนเข้า
อ่ะสองใดนะ
จับสองได้เลย
รอทิกเกอร์ครับ
บอกเลขออกมา
ตัว พลังแวนนะ
ครับ
อ่า
โอ้ย
โอเค อุ้ยใจอยู่ตาตุ่มเลยเมื่อกี้
อันนี้ สองหมื่นห้าสองห้าพัน
ได้ไหม
อ่ะคนนี้ครับทางนี้ เอาน้องจีจี้กลับมา
ความหวังของยุทธ
ทำไมมีแต่คนเกลียดโคโน่นี่ไม่เข้าใจเลย
น็อตมีแต่คนเกลียดพี่เจนะ
จีจี้บวกห้าพันส่วน
อาจจะเก่า
ผ่านเลยผ่านเลย
อาจจะเก่าแล้วถ้าเป็นตัว ทิ้งครับเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องทิ้ง
เพอร์โซนา เทคแวนทิ้ง
มันโกงจังครับ เด็กไหนโกงเลย พี่คนคนคนที่ชื่อโซละเขาถามว่ามันโกงจัง
สกิลโดนทิ้ง
ไดโอเวอร์ไปเทิร์นนี้
เฮ้ย
มึงที่สมองน้องเล่นน่ะต่อให้มึงเล่นโคโน่ถ้ามึงโง่มึงก็เล่นโง่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะภาพนี้
เหี้ยภาพนี่เหมือนแชมป์เลย ไอ้แชมป์มากัดมาตีไอ้เหี้ย
แจ๊บ กัดตีกล้องเท่าเดียวกันนะ ทำได้แค่นั้นแหละ
สามสิบสามครับ
ไม่
พี จี
ยุทธไม่ไม่โดนเมเปิลเหรอครับ
เออ เออมี
มาไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วอ่ะช่างมัน
อ๋อไม่โดน
ลืมไหมเนี่ยอยู่ใต้เด็กเลย
ไม่ต้องอ่านเมนไม่ต้องอ่านเมน
ยืมขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ต้องอ่านเมน
โอเค พี จี
อันนี้หนึ่งสามสองแปด
อ๋อ โอเวอร์
เอ้ยแล้วไม่มีคนเม้นบอกได้เธอนี้โอเวอร์ไปแล้วโอเวอร์จริงๆด้วยนะ
ร้อยล้าน
สามแปด
บอกก่อน
รู้ยังไงว่าเป็นร้านที่โกง
ที่บอก
คนดูคิดว่าใครชนะครับผม
ร้านพี่ภูมิเหรอ
โอเค
น้ำไม่ท่วม
พี่เจไม่ใส่สลีปบูจีนี่
น้ำไม่ท่วมครับ
เออ
ผ่านไปแล้วห้านาที
เราดูเรา
อิบูชิอิบูชิ
ของพี่ไง
อ๋อ
สลิปสลิปสลิป
เขาเขา
สองสองสามครับ
เอาไปเอาไป
เอาเลยเอาเลย
สลิป
อ๋อสองสามครับ
อ๋อ
หนึ่งไดเอ้ยสองได
คุณไม่ เห็นไหมบอกเลย
สามสาม
สองสอง
สี่สาม สองได้
สองไดเข้า
เกียอะไรดีว่าไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวกูไป
คิวครับ
อยู่ได้
เล่น
คิวได้
เมคเมคกับพี่กองเดียวได้
พลังยืน เซคัน
เดี๋ยวผมไปเล่นเมคกับพี่ดีกว่า
ผ่านจบแล้ว
เดี๋ยวกูเหมือนกับเด็กที่หนึ่งเด็กที่เด็กที่สอง
หนึ่งร้อยล้านครับ หนึ่งได
กูว่าบ้านความใจ
ผ่านเลยให้ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่เดี๋ยวมันก็ไม่ค่อยหา
ที่พลังแหวน
ก็แค่หามิกคันนี้ให้ได้
ผ่านไหม
ผ่าน
เออเฮียมิกคันนี้อยู่แฟน
มือกี่ใบเอ่ย
เอ่อมือมีหนึ่งสอง
เมื่อไรเราวิวสี่แปด
เขาจบแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วได้หนังสือ
สิบเอ็ดสิบสองครับ
รอเล่นอาชีพเต้
พอแล้ว
เพราะว่าร่าง
ได้ได้
เพราะว่ากูไม่มีเอวา
คิดก่อนนะ มือสิบสองใบ
ตอนนี้อ่าไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้เลย
อ่ะขอไทยนี่เลยอัลติเมท
อ๋อทีเมทเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขา ทีนี้เรียบร้อยแล้ว
อืมไม่กดสไตล์สกิลครับ เล่นจีจี้ขึ้น คอเป็นวอตชาร์จหนึ่ง ฝันห้าฝันก็ได้นะครับ
ชาร์จอะไร
ชาร์จดิวชาร์จดิวชาร์จดิว คนนี้ทิ้งโคโน่
ต้องเอพวกนั้นใช่ไหมที่แบบ
ผมเลือกได้ ตีเลย สามแปด
หนึ่งทีครับ
ที่เดียวครับสองอ่าสามได
ใครใครจะได้ไม่รู้
สามสิบแปด สามสาม สี่สิบแปด
อันนี้เดือน
ได้เดียว
แป๊บนึงเอ่ออีกห้าพัน
แต่ไม่แน่ใจหรอกว่าระหว่างขายยูที่นี่กับขายมาเจมัน
สองไดครับ
เป็นห้าสาม
ไหน เชื่อผมขายถูก
ห้าสามสามเข้าสองได้
โอเค
ตอนไหนเข้า
กูเองก็เลยไม่ใช้
มาเลย ฮิวฮิวได้ พลังให้กัน
ได้คุณถูกออกมา
อ่า
แต่อย่างน้อยผมว่าคุณยังมีโอกาสรอดมา
ใครๆก็พูดอย่างนี้
ภาพเดิมๆแชมป์
ทิ้งมือสอง
เอาละ
ภาพเดียวกูแต่กูแต่กูโดนสองคี กะจะปล่อยแวนสักเว็บไอ้เหี้ยลืมไปมันมีโอเวอร์ปล่อยก็ไม่ได้
อ่าอันนี้มันสิบแปดสาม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 บวกสิบสามสี่หกห้าหมื่นหก
มาลงสองไหน
ห้าหกสองได้
ห้าหกสองทีทีครับ
สองได้ ที่เดียว
ต้องคีคีตาย
ทีทีตายครับ
คนโทษห้าม
จีจี้ ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้
ได้
โอเคเกมเปลี่ยนละ
เชี่ย เกมแม่งก็หนักกว่าเดิมอีก
อ่าพลังให้จีจี้ จีจี้อ่าแปดยี่สิบสามสามสาม
เกตหนึ่งปี
ยี่สิบแปด
ขออีกหมื่น สามแปด
ทีเดียวใช่ไหม
ที่เดียว
เข้าเลย
ผ่านเลย
แล้วก็มีแล้วก็เก่งต้องตีเวน
ปล่อยหน้าเฮีย ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เชี่ยเลยไม่ทีเลย
มันฮิว
บอดี้บอดี้บอดี้
แรกเตะฮิว
จังวะ
ลากเกียร์สี่ฮิวเกียร์สามฮิว
ไอ้เหี้ยลืมสับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟแตก
เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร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 
อะไรแข่งอันนี้แข่งอะไรใช่ไหม
แซมอย่างแรกใช่ไหม
การมันกลับหัวการมันกลับด้านอยู่แล้วเมื่อกี้
แข่งแข่ง ไม่จริง อ่ะ
แซมมหาราช
โอเคไม่กลับไม่กลับตาฝาด
ใช่มันตั้งชื่อ
แซม แซมพระนคร
แซมมหานคร
อันนี้ใบที่
แซม
มาเลย
หนึ่งใช่ไหม
พระนคร
แต่บัตรคอยโดสี่สีมหาราช
กูบอกแล้ว โอเค
สี่ดินเปิดการเมือง
เมื่อกี้เปิดตัวหน้าครับ ใช่
ไม่ได้เพอไม่ได้เพอ
อ่ะไม่ได้ไม่ได้เพอครับไม่ได้เพอ
ลืมมาแล้วเล่นเองก็ลืมเอง
อ่ะไม่เพลไม่เพล
ไม่เพอเพราะเมื่อกี้เห็นมือ
พี่ยังไม่ได้เพลเลยเกมนี้
ดีแล้วอย่าเพอ
เอออย่าอย่าเพอ อย่าเพอเลยขอร้อง
สอง
นี่ไงเพอแค่จวนหนึ่ง
สองสามครับ
ปล่อยเลย
ไม่ไม่เพอแต่ปัดแถวหน้าสองหมื่น
แชมป์สนใจไหมผมให้ฟรี
ไม่ใช่ของ
มันต้องปิดแล้วแหละ
มันโม้โม้ไปแล้ว
เพื่อนกูไม่รู้ผมก็
มันได้
แต่เพื่อนกูไม่รู้
เขายินดีเขายินดี
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็น
สองใดใช่ไหม
สองได้
น่าเกลียด
อย่าโม
ฮะน่าเกลียด
อ๋อได้เดียวพอคุยได้สองได้พอเลย
ไอ้นั่นก็ออกมาสองได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ
สองหมื่น สองสองสามสองแปด
ได้สองได้เท่านั้น
สองแปดสองใดมันก็น่ากลัวอยู่ อ่า
โอเวอร์ออกแล้ว
โอเวอร์ออกแล้ว
ถ้าได้ได้โอเวอร์ได้
ที่สองใบเจอกันน้อง
หมื่นสามครับ
ขออภัย
ไอ้เหี้ยรอต้องรอเมสว่ะต้องรอเล่น
ผ่านเลย ผมว่าได้แค่นี้แหละพี่ผมไปแล้ว
รอเมสแล้วก็ไปต่อ
ไม่แน่ไม่แน่
ผ่านไปแล้วสิบนาที
เปิดได้โอเวอร์ไปที่สอง
เอ้ยผ่านไปสิบสี่นาที
อัลติเมทไฟ
อีกแล้ว
ชิลตัดได้ตัดจับได้ก่อน
ไม่ไหนกันด้วย
ใครคลางวะ
ต้องรอดู ต้องรู้ต้องรู้แล้วว่าโน่เจ็ตแม่งจะโดนอะไรต่อ
อ่าสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม
ฮะ
ต้องรอดูว่า
พูดเร็วจังวะ
ไม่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 โดนมันก็เลย
โอเคครับ
ไม่โดนแล้ว
พีจีเลยครับ
ทำไม ทำไมสิบสามอ่ะ
จะจู่โจมหลังกันแล้ว
เนี่ยโอริเกอร์ครับ
โอ้โห
ร้าน
Welcome home
ร้านล่าง
กลับบ้านเลย
เห็นอนาคต เห็นอนาคตเลยกู
โอเค
คุณพอเดาได้ไหมว่าเขาล้านหลัง
กลับบ้านเลย
หนึ่งบาทกับ ทิ้งมือสอง
ไปพี่น้องกลับบ้านกันดีกว่า
อันนี้กลับล่างอันนู้นกลับบ้าน
หยิบกระเป๋ามาหน่อย
อ่ะหนึ่งล้านสองคิ
ฮิวสองลูก
ห้าม
ห้าม
อ้าวอัน
ห้าม
เอาหนึ่งขึ้น
นี้อีก
ห้ามขึ้นการ
การ
ห้ามหนึ่งขึ้นกาด
อันหนึ่งอันหนึ่งกัด
เอากระจกในดาเมจชูแล้วกัน
เรียบร้อยปล่อย
ปล่อย
ยี่ดำ
ขี้
สองฮิว
ไม่ต้องแล้วมาสองเดียว
ตอนสองฮิว
พี่
แตก
ตาย
เออไล่
ไอ้เหี้ยรับเถอะโอ้โหขนาดนั้น
ดีแล้ว
กูห้าไดไอ้เหี้ย
เล่นดีแล้วแต่ว่า
มึงให้กูไดเถอะห้าไดอะ
ก่อน